มาเรียนออนไลน์วิชาภาษาไทย ใบงานที่ 3 ในบทที่ 8 พูดเพราะกับครูหมิวกันนะคะ ผ่านไป 2 ใบงานแล้วนะคะสำหรับวันนี้ครูหมิวจะพาเด็กๆมาทำใบงานที่ 3 ถ้าพร้อมแล้วก็ไปทำกันเลยค่ะ และสำหรับใบงานที่ 3 คำสั่งให้นักเรียนเติมสระอะ สระอำ สระเอะ สระแอะ หรือสระเอาที่หายไป เรามาลองทำไปทีละข้อกันเลยนะคะ ข้อที่ 1 คำว่าประตู เด็กๆคิดว่ามีสระตัวใดที่หายไปคะเด็กๆ ลองคิดช่วยกันดูหน่อย คำตอบก็คือสระที่หายไปคือสระอะนั่นเองค่ะ ซึ่งคำนี้เด็กๆมาสะกดตามครูหมิวนะคะ ปรอะประ ตออูตู ประตู ต่อไปมาช่วยกันดูคำที่สอง ซึ่งคำที่สองคือคำว่าเอะอะ มีสระตัวใดที่หายไปเอ่ย ใช่แล้วค่ะเด็กๆ และสระที่หายไปนั่นก็คือสระอะค่ะ เด็กๆมาสะกดตามครูหมิวนะคะ อเอะเอะ ออะอะ เอะอะ ต่อไปในข้อที่ 3 คำนี้อ่านว่าทะแนะ เอ๊ะคำว่าทะแนะขาดสระอะไรไปนะ ขอบคุณคนเก่งที่ช่วยครูหมิวตอบนะคะ และสระที่หายไปนั่นก็คือสระแอะนั่นเองค่ะ มาสะกดพร้อมกันนะคะ ทออะทะ นอแอะแนะ ทะแนะ ต่อกันในข้อที่ 4 ข้อที่ 4 อ่านว่า เกะกะ และสระที่หายไปเด็กๆรู้แล้วใช่ไหมล่ะคะว่าคือสระตัวใด ยอดเยี่ยมมากค่ะเด็กๆ สระที่หายไปก็คือสระอะ และคำนี้ก็สะกดว่า กอเอะเกะ กออะกะ เกะกะ นั่นเองค่ะ ต่อไปข้อที่ 5 คำว่าแกะดำ เอ๊ะ แกะดำต้องสะกดด้วยสระอะไรคะเด็กๆ ช่วยครูหมิวตอบกันหน่อย ยอดเยี่ยมไปเลยค่ะ สระที่หายไปก็คือสระแอะ และคำนี้ก็สะกดว่า กอแอะแกะ ดออำดำ แกะดำ ไปต่อในข้อที่ 6 เลยนะคะ ข้อที่ 6 คือคำว่า เต่าทะเล คำนี้มีสระตัวใดหายไป มีใครรู้หรือยังเอ่ย คำตอบง่ายมากๆเลยใช่ไหมล่ะคะ สระที่หายไปก็คือสระอะ และคำนี้ก็สะกดว่า ตอเอาเตาไม่เอกเต่า ทออะทะ ลอเอเล เต่าทะเลนั่นเองค่ะเด็กๆ ต่อไปข้อที่ 7 ข้อนี้อ่านว่า ถ้ำเขา เอ๊ะสระที่หายไปคือสระอะไรนะ และแน่นอนค่ะว่าต้องเป็นสระเอา คำนี้เลยสะกดว่า ถออำถำไม่โทถ้ำขอเอาเขา อ่านว่าถ้ำเขานั่นเองค่ะ เหลืออีก 3 ข้อที่ต้องการคำตอบ ครูหมิวฝากให้เด็กๆ ไปเป็นการบ้านให้ทีนะคะ ใครที่คิดออกแล้วก็เติมคำตอบลงให้สมบูรณ์ พร้อมกับตกแต่งใบงาน ก่อนจะมาออกเสียงให้เพื่อนๆและครูหมิวได้ฟังกันด้วยนะคะ และสำหรับวันนี้คุณครูหมิวขอขอบคุณค่ะ